กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่กันที่เกม Island นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยเขาทำมาจากมังงะหรือมังฮวานั่นแหละเป็นมังงะเกาหลีเขาเรียกมังฮวาใช่ป่ะผมไม่รู้เหมือนกันนะ ก็จากเว็บตูนนะครับซึ่งยังไม่มีภาษาไทยนะก็คือต้องเป็น Korea Webtoon นะครับของเกาหลีใต้นั่นเองครับก็ไปลองเล่นกันเลยก็แล้วกันนะ สิ่งแรกที่ผมเห็นเลยก็คือน้องสาวคนสวยคนนี้ครับแหมแล้วก็ภาพก็ค่อนข้างสวยด้วยนะครับสวยมากนะครับเดี๋ยวไปดูการต่อสู้กันก่อนด้านขวานะครับมี story กับ battle นะครับ story ก็เล่นตามเนื้อเรื่องนั่นแหละครับไปเลยก็แล้วกันเนาะนี่ครับถึงด่าน6-1แล้วนะครับสิ่งที่ผมชอบในเกมนี้หรอมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยครับมันสามารถตั้งค่าการเล่นได้ครับมี2แบบคือจะเล่นด่านนี้ซ้ำไปเรื่อยๆหรือว่าผ่านด่านนี้แล้วไปลุยด่านต่อไปได้มันทำให้เราแบบว่าปล่อยบอทได้เลยไงปล่อยบอทตะลุยด่านไปได้เลยเอ้ยอันนี้ผมชอบนะเขาไหนๆก็มี auto แล้วไงก็ auto ให้มันสุดๆไปเลยอะไรอย่างงี้นะครับไปเริ่มต่อสู้ได้นะครับตรงนี้ โอเคเริ่มการต่อสู้ได้นะครับสำหรับเกมนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับมี auto มีเร่งความเร็วนะครับซึ่งกราฟิกดูค่อนข้างดีเลยนะดีมากๆเลยนะครับ ตีกันยับเลยครับนี่ ulti เป็นไง โอ้โห อย่างเท่ frame rate ตกเลยทีเดียวเชียว ก็จะเป็นประมาณนี้ครับลักษณะการต่อสู้เราก็มีหน้าที่ในการจัดตัวละครให้เก่งๆครับ สะใจดีเนาะพูดถึงอะดู skill ulti แล้วสะใจดี wave สุดท้ายแล้วครับโอ้บอส โอ้โห โอ้โห skill เป็นภาษาจีนทั้งนั้นเลยนะครับทั้งที่เกมนี้เป็นเกมญี่ไม่ใช่เกมญี่ปุ่นเป็นเกมเกาหลีเป็นเกมเกาหลี มังงะเกาหลีไหมมังฮวามังฮวา ไหวปะวะเนี่ยผมว่ามีคนตายแน่เลยว่ะอ๋อไม่มีไม่มีรอดโอ้ยตายพอดีโอ้โหตายพร้อมบอสเลย ก็ไม่ได้3ดาวสิแบบเนี้ยนั่นไงไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยไปอัปเกรดตัวละครกันละกันก็นี่แหละครับลักษณะการต่อสู้ก็อย่างที่เห็นไม่ต้องทำอะไรครับก็อัปเกรดตัวละคร ให้มันเก่งๆก็เพียงพอแล้ว ส่วนระบบการต่อสู้อื่นๆนะครับมันจะอยู่ตรงนี้ครับข้างๆ story ก็คือ battle นั่นเองมันก็จะเปิดตามเนื้อเรื่องนั่นแหละเนื้อเรื่องยิ่งไปไกลก็คือจะมีระบบเปิดมากขึ้นนะครับแล้วมันมีอะไรบ้างนะครับมันก็จะมี arena ด้วยนะครับมีสู้กับบอสนะครับแล้วก็มีพวก dungeon ประจำวันอะไรเงี้ยมี raid boss ด้วยคือเรียกได้ว่ามีค่อนข้างครบ ที่ผมแนะนำก็คือให้มาลงพวกหาทรัพยากรใน Daily Dungeon น่ะก็คือจะมีแบบว่าหาตังด้วยอะไรเงี้ยครับหาแบบของที่ใช้ในการอัปเกรดด้วยนะครับก็คือจะมีอยู่ บริเวณนี้หมดเลยนะครับแล้วก็ส่วนด้านขวานะครับมันจะมี2อันนะครับอันแรกเนี่ยจะเป็นการส่งตัวละครไปสำรวจครับ สำรวจเสร็จแล้วก็ได้รับรางวัลนะครับเนี่ยผมสำรวจเสร็จเรียบร้อยแล้ว รับรางวัลครับได้ของตีบวกตัวละครอุปกรณ์เพียบครับผม ซึ่งตัวละครที่เราส่งไปหาของอ่ะไม่ต้องซีเรียสนะว่ามันจะเอาลงไปสู้ไม่ได้เอาลงไปสู้ได้นะครับก็คือเรามีคนไหนแล้วก็ส่งไปนะครับแค่นี้แหละจบ แค่นี้เองไม่มีอะไรนะครับส่งคนไปหาของนะครับเดี๋ยวเลเวลสูงขึ้นก็ส่งไปได้หลากหลายสถานที่มากขึ้นนะครับส่วนอีกอันหนึ่ง Skyscraper นะครับอันนี้ก็คือเป็นหอคอยนั่นแหละครับตีหอคอยครับมี50ชั้นก็ตีขึ้นไปทีละชั้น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 ได้เลยนะครับ ก็ได้รับของรางวัลโดยเฉพาะครั้งแรกใช่ไหมครั้งแรกที่ตีชั้นนั้นอ่ะจะได้ของดีแต่ถ้าเกิดว่าเป็นวันต่อๆไปครั้งต่อๆไปเนี่ยมันก็จะได้รับของที่แย่ลงนั่นเองนะครับ หลักๆก็เรียกได้ว่ามีครบครันกันแล้วกันนะครับมีทั้งแบบว่าเล่น co-op ใช่ไหม raid boss อะไรอย่างงี้นะครับมี PVP อะไรอย่างงี้นะครับก็มีครบค่อนข้างครบครันนะครับทีนี้เราไปดูเรื่องของการเปิดกระปองหรือว่าตัวละครกันดีกว่านะครับว่าเกมนี้มันมีลักษณะอย่างไรนะครับอันแรกเลยให้ท่านผู้ชมดูด้านซ้ายล่างนะครับมันจะมีเมนู Scout เนี่ยไม่ได้เป็นการเปิดกระป๋องนะแต่เป็นการจีบตัวละครครับที่เราอยากจะได้เราสามารถเลือกได้เลยใครคนใดคนหนึ่งก็ได้ครับถ้าเกิดเราเลเวลถึงนะพอดีผมเลือกน้องคนนี้มาเรียบร้อยแล้วไงพอเราเลือกเสร็จแล้วนะครับเราสามารถแชทกับเขาได้ มันก็ไม่ได้มีคำถามคำตอบอะไรหรอกแค่แชทปุ๊บไอ้ค่า affection เนี่ยมันจะสูงขึ้นแล้วก็ให้ของขวัญเห็นไหมครับจำอันนี้ได้ไหมไอ้ที่เป็นเมล็ดเนี่ยได้มาจาก quest ด้วยอะไรด้วยก็สามารถที่จะให้เธอได้ครับเมื่อถึงระดับหนึ่งหรือว่าแต้มเต็มเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็จะมาเป็นของเรานั่นเองนะครับอันนี้คือจะเป็นอันแรกก็คือ จีบตัวละครใช้คำนี้แล้วกันจีบตัวละคร ส่วนอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้ได้รับตัวละครมานะครับก็คือการเล่นไปตามเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับอย่างตอนนี้ผมมี5ตัวไม่ได้เปิดกระปองมานะมันไม่มีการเปิดกระปองหาตัวละครนะครับมันจะมีการเปิดกระปองแต่หาอาวุธของตัวละครเพราะฉะนั้นทุกตัวละครที่เรามีเราสามารถไประดับสูงสุดได้นะครับคือปั้นได้เลยนะครับทีนี้การเปิดกระปองจะอยู่ที่นี่ครับ Black Market ครับก็คือจะมีตรงนี้นะ ไอ item ของตัวละครนะครับแล้วก็มีนี้ด้วย Hero Draw นะครับ ก็คือมันคนละตู้กันใช้คำนี้แล้วกันตู้นี้คือธาตุน้ำเยอะตู้นี้ก็คือเป็นตู้ทั่วไปนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกของสวมใส่นะครับอันนี้ก็คือใช้เงินในเกมนะครับซึ่งจะเห็นว่ามันมีการใช้ตั๋วด้วยงั้นผมใช้ตั๋วเปิดดูเลยกันแล้วกันนะครับ มา ขึ้นลิฟต์ไปครับ อะไรมาเอ่ย แปะที่กล่องนะครับ สวยงามครับอลังการ ดูหมดเลยแล้วกันไป อันนี้มันคือจะเป็นอุปกรณ์ทั่วไปไงมันก็จะไม่ได้มีของแรอะไรมากนะครับของแรมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ Hero Draw ครับเดี๋ยวเปิดฟรีก่อนละกันเอาฤกษ์เอาชัยเพราะว่าทุกคนจะมีตั๋วฟรีอยู่1ใบ <laughs> ได้จากรางวัล login ได้จากกิจกรรมช่วงต้นเกมอะไรเงี้ย ก็จะเปิดได้แน่นอนนะครับ10แถม1 1ครั้ง เนี่ยเปิดฟรีก่อน ได้มาเป็นหนังสือครับออกเลยแล้วกันนะครับงั้นเดี๋ยวผมเปิดตรงนี้เลยนะครับ11ใบครับผมฟรีๆใช้ตั๋วครับ มา ดูไม่ออกเลยว่าอันไหนดีไม่อีอ๋อดูออกแล้วดูออกแล้ว <laughs> มันสว่างขึ้นมาอันนึงดูดิอุ้ยได้ตัว SSR ว่ะ VIP Ticket เดี๋ยวค่อยว่ากันคืออะไร เปิดทั้งหมดก่อนเฮ้ยมาเป็นอาวุธประจำตัวละครครับ SR ครับผมที่เหลือก็เป็นของกระเลวกระลาดทั้งนั้นเลยแหมก็บรรยากาศการเปิดกระป๋องก็ตามนี้ครับโอเค ออกไปที่การจัดการตัวละครแล้วกันนะครับการจัดการตัวละครจะอยู่รูปผมมันบังอยู่พอดีด้านซ้ายล่างอ่ะ ก็คลิกดูได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมอย่างที่บอกนะครับว่ามันไม่ได้มีกาชาเปิดตัวละครนะครับเราก็ต้องไปจัดการกันเองนะครับก็คือเลือกเอาเองอะว่าเราจะใช้คนไหนนะครับซึ่งผมเดี๋ยวคิดว่าจะเอาน้องคนนี้ออก และเอาคนนี้เข้าแทนเพราะคนนี้เป็นธาตุแสงนะครับแล้วก็ มันมี skill heal ด้วยคนนี้นะครับอ่ะแล้วถ้าเกิดเราจะปั้นคนนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับก็คือดูด้านซ้ายนะครับ ดูด้านซ้ายตรงนี้ก่อนนะ สามารถ level up ได้นะครับก็คือใช้ตัวนี้ครับ ก็อัพได้เลย เอาไปเท่าไหร่ดี ตันไปเลยแล้วกันนะครับ level max ไปเลยเอา level max ไปเลยขึ้นไปเวล21เลย เรียบร้อยนะครับนี่คือการ level up ก็แค่นี้ไม่มีอะไร ต่อไปการวิวัฒนาการนะครับ evolution นะครับก็คือใช้ของพวกนี้นะครับ อันนี้เปิดกระป๋องได้มาด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ลงตาม dungeon ปกตินั่นแหละถ้าไม่รู้ว่า drop จากไหนบ้างกดแว่นขยายได้เลยเห็นไหมครับเราก็ไปบอทด่านซ้ำเอาให้มันได้รับพวก essence นะครับในการมาเพิ่มแรงนะครับอย่างที่บอกนะทุกตัวมันไประดับสูงสุดได้หมดนะครับอยู่ที่ว่าเราจะปั้นหรือเปล่าเท่านั้นเอง ส่วน skill ก็มีการอัปเกรดเช่นเดียวกันนะครับซึ่งจะใช้พวกยันนะครับเมื่อกี้ผมก็เปิดกายปองได้ใช่ไหมไอ้พวกเนี้ย พวกยันพวกหนังสือนะครับแต่ว่ามันเป็นตามธาตุไงเห็นไหมเมื่อกี้เปิดได้สีแดงวะสักอย่างหนึ่งก็สามารถมาอัปเกรดได้นะครับเลือกเอาได้เลยใช้คัมภีร์ใช้ยันนะครับ ส่วนสุดท้ายเป็น equipment ก็คือการใส่อุปกรณ์นั่นเองครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมันมีคำสั่ง auto equip อยู่แล้วนะครับ แค่นั้นเองจบถ้าจะถอดก็คลิกทีละรายการแล้วกด unequip อย่างเช่นเมื่อกี้ผมบอกผมจะเอาน้องคนนี้ออกใช่ไหมผมก็ต้องมา unequip ก่อน แล้วก็ไปใส่ให้คนนี้แทนเพราะว่าเดี๋ยวจะเล่นคนนี้แทนนี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับจบ ทีนี้ดูกลับไปดูด้านซ้ายบนนะฮะก็คือจะมี equip ก็คือส่วนของตัวอุปกรณ์นั่นเองครับมันก็จะอัปเกรดได้คล้ายๆกันนั่นแหละครับแล้วก็ดูด้านซ้ายเห็นไหม level up ใช้ค้อนแทนนะครับใช้ค้อนแทนถ้าตัวละครจะใช้อีกแบบหนึ่งใช่ไหมอันนี้ใช้ค้อน แล้วก็ enhance นะครับอันนี้คือจะเป็นการตีบวกครับ ก็จะใช้ไอเทมแตกต่างกันไปนะครับแล้วก็จะมี evolution เพิ่มระดับครับจาก SR กลายเป็น SSR นะครับรูปลักษณ์รู้สึกจะเปลี่ยนไปด้วยนะ อะไรแบบนี้เป็นต้นลองดูกันแล้วกันครับมันมีวิธีการอัปเกรดค่อนข้างหลากหลายครับอ่ะต่อไปนะครับเป็นการ grind นะครับก็คืออันนี้ก็คือเลือกได้เลยเนาะก็คือ grind มันจะได้ทรัพยากรมาด้วยใช่ไหมครับส่วน sell ขายก็จะได้มาเป็นเงินอันนี้ก็แล้วแต่เรากันแล้วกันนะครับ ส่วนหมวดอันสุดท้ายนะครับเป็นไอเทมนะครับที่มีต่างๆนะครับก็บางอันเนี่ยมันเป็นกล่องอย่าลืมเปิดด้วยนะเนี่ยผมมีเพียบเลยลืมมาเปิดครับเนี่ย random ของมาได้ของเพียบเลย SSR อะไรเพียบไปหมดนะครับ เปิดให้หมดเปิดให้หมด หนังสือสกง skill ตังเติงมาหมด มีทุกอย่างนี่ Energy ใช่ไหมยังไม่ใช้ยังไม่ใช้ Energy เกมนี้มันช่วงแรกมันไม่ได้ใช้อยู่แล้วอะมันขึ้นง่าย นี่ก็ Energy ใช่ไหมครับ โอเค ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็ดูด้านซ้ายก็จะมีประเภทอื่นๆอีกนะครับ ดูได้ครับ จะขายก็ได้อะไรก็ได้ครับ แล้วก็มีการ craft ของด้วยนะครับ อยู่ที่เมนูอันสุดท้ายนะครับ ก็คือ craft ของนะครับ แล้วก็จะได้ตามนี้เลยก็คืออันนี้คือเป็น private weapon เป็นอาวุธประจำตัวละคร ก็หาของมาให้ครบนะครับ ก็ใช้เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย หาของมาให้ครบก็สามารถมา craft ได้นะครับ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับการจัดการฮีโร่แล้วก็ตัวละครนะครับ พูดง่ายๆคือไม่มีกายปองเปิดหาตัวละครนะครับ มีแต่อาวุธประจำตัวละครเท่านั้น ถ้ายังไม่มีอาวุธประจำตัวละครก็ใส่อะไรก็ใส่ใส่ไปเถอะ ให้มันผ่านด่านไปได้เรื่อยๆนะครับ ทีนี้วิธีการเล่นเพิ่มเติมคืออยากจะให้ดูตรง guide quest ด้วยนะครับ คือ guide quest มันก็คือเป็นคำแนะนำนั่นแหละทำอะไรผ่านก็จะได้รับรางวัลนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ดำเนินมาถึง episode 5แล้วนะครับ อันนี้เขาบอกว่าให้ไปทำการ level up ฮีโร่ซึ่งผมเพิ่งทำไปเมื่อกี้เลย เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงแล้วเราอาจจะดู quest นี้เป็นหลักก็ได้นะว่าจะไปทำอะไร เนี่ยผมก็ไปอัปเกรดตัวละครเพิ่ม เมื่อกี้เพิ่งอัปเกรดไปโคตรเสียดายโคตรเสียดาย โอเค ดูเมนูต่อไปเลยแล้วกันครับ มีร้านค้าใช่ไหมครับ เมื่อกี้ก็เปิดให้ดูไปแล้วคร่าวๆ ตอนเปิดกระปอง แต่ก็สำหรับสายฟรีไม่ต้องเข้ามาหรอกนะครับ ก็ถ้าเกิดใครเติมเงินอ่ะลองมาดูพวกแพ็กเกจต่างๆ ก็มีขายของถูกอยู่ มันมัดรวมกันมาขายอ่ะ แล้วก็มีเรื่องของ quest ต่างๆ ก็ไม่เป็นไรก็คือ quest อ่ะประจำวันshipment ประจำสัปดาห์ ก็ทำทุกวันก็ได้รับเงิน cash ด้วยนะครับ วันละ7 quest ทำอะไรก็ได้ครับ คือมันจะมีให้เราทำมากกว่า7 quest อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำครบก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไรนะครับ ได้ของฟรี ได้ cash ฟรีนะครับวันละ50นะครับ quest ก็ง่ายๆครับ นี่ผมเข้ามาในเกมทำระบบนู้นนั้นนี้อย่างละนิดอย่างละหน่อยก็ผ่านเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับก็อย่าลืมมารับรางวัลกันละกันเพียบเลย ทีนี้เราไปดูด้านซ้ายบนกันบ้างนะครับ ด้านซ้ายบนเป็นรูปตัวละครนะครับ เราสามารถที่จะนำฮีโร่ของเราเนี่ยมาวางไว้ที่หน้าล็อบบี้ได้ แต่ว่าผมไม่วางครับ เพราะว่าผมชอบดูน้องคนนี้มากกว่า น้องคนนี้มากกว่า ถ้าเกิดเราจัดตรงเนี้ย คือน้องคนนี้จะไม่นั่งตรงนี้แล้วไง ก็คือจะเป็นคนอื่นแทนอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ละกันจะมาตั้งเอามาตั้งนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านขวาบนกันก่อนกันละกันนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้าง มันมีจดหมายด้วยนะ อย่าลืมรับของกันละกันตรงนี้นะครับ แล้วก็มีช่องแชท จะแชทกับใครก็แล้วแต่ แล้วก็ตรง option นะครับ มันจะมีซ่อนไว้บางอันนะครับ ก็คือ event event ก็คือกิจกรรมในช่วงนี้นะครับ ก็จะมี quest ให้ทำ ทำครบก็รับรางวัลฟรีเห็นไหมครับ ตอนนี้มีอยู่2 quest ด้วยกัน อย่าลืมมาทำนะ รับของฟรีเพียบเลย แล้วก็จะมีพวก login ประจำวัน ซึ่งอันนี้มันบังคับเรา login อยู่แล้วไม่มีอะไรตอนเราเข้ามาครั้งแรกต่อวันนะครับ เสร็จแล้วก็มี Index นะครับ Index ก็คือจะเป็นพวกสารานุกรมต่างๆนั่นแหละ แต่ว่ายังไม่เปิดในขณะนี้ก็ขอข้ามนะครับ อันสุดท้ายเป็น Setting Setting ก็ปรับอะไรได้บ้าง ปรับเสียงได้นะครับ ปรับกราฟิกได้เห็นไหมครับ ปรับได้ปรับได้ ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรสำคัญแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องปรับก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นที่น่าเสียดายครับ ภาษาก็ยังปรับไม่ได้เช่นเดียวกันครับ อยากให้มีภาษาไทยเหมือนกันนะ ก็เป็นว่าสำหรับเกมนี้ก็ตามนี้แหละ ก็คือเป็นแนว RPG ทั่วๆไปเนี่ยแหละครับ แต่ว่ากราฟิกค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มีน้องสาวสวยมา แหม ยืนมาประกอบแบบนี้ก็ทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยเหมือนกันนะครับสำหรับเกมนี้ บ๊ายบายครับ